ถึงต้องเขย่ากันเลยทีเดียว สูงต่ำแล้ว
สูงต่ำคืออะไรฮะ
สูงต่ำดำขาวเนี่ย
ละฮะ
ครับ โอ้โห
คืออะไรฮะ
ดำมาสิฟีดได้สิครับ ลูกเต๋าเนี่ย เอาเลยครับ กินเลยครับ นี่สูงต่ำ
โอ้โหของชอบผมฮะ
ครับ ของหนูเนี่ย แบรนด์ซุปตาหน้าแมวเนี่ย ฟีดได้อะครับ โอ้โห
อกไก่ฟิกได้ฮะโปรตีนสูงฮะ
ครับ จะกินก็ต้องเขย่าอย่างเงี้ยครับ เขย่าให้แตก ถ้าลูกใหญ่เกินครับปาก
ขอให้สุ่มเสี่ยงป่ะฮะ
ไม่เสี่ยงอะครับ เราเขย่าให้ลูกกินเนี่ยเราไม่ได้แทงอะไรกันน่ะ นี่ไง พอเขย่าปุ๊บแตก แตกก็กินเลย
แต่ก็กินก็อร่อยกินก็แข็งแรงของนุ่มของฟูฮะ
ครับ ตัวแน่นตึ๊บ
แล้วนั่งจิ๊บจิ๊บฮะ
ครับ ถึงว่าทำไมตัวแน่นจัง กินอันนี้เองเหรอ พิษได้แล้วนั่น ผสมอาหารเม็ดก็ได้นะคะ ผสมอาหารเปียกก็ได้ แล้วแต่ลูกๆชอบเลย
ผมชอบทั้งหมดฮะ
ครับ
จบไหมฮะ
จบครับ แต่ว่าอย่าให้กินเปล่าๆนะ เปลืองแล้วก็ต้องกลับมาซื้อใหม่อีก
เนี่ยฮะ
ครับ ครับไม่
นี่ฮะผมให้ดูชมฮะ
ครับ ไม่
นี่ฮะอกไก่ฟิกไดโปรตีนสูงฮะ
ครับ
1 ซองมี70 กรัมราคา129 บาทฮะ
ครับ
ช่วงโปรโมชั่นฮะลดเหลือ99 บาทฮะ
ครับ รีบนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ
มีจำนวนจำกัดฮะ
ครับ